ทุกคน วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมา ล้อมล้อมอะไรอะ
รั้ว
เออ ล้อมรั้วคอกไก่กันนะคะ ทุกคนต้องมีการไหว้ก่อนนะคะ ทุกคนเอาลำดิหลกลำโชว์ดิ เต็งเล่งเต็งเล่งเต็งเล่งติงอะ อันนี้น่าจะเป็นจะไปต่อยมวยแทนแล้วทุกคน โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็มีผู้ช่วยนะคะ เพราะว่าผู้ช่วยปิดเทอมแล้วนะคะ เป็นผู้ช่วย
ใช่ไปทำไปทำแล้ว
ผู้ช่วยสองตัวนะคะ เอาสองคน
ของตัวนั้นน่าถูแล้วแม่
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปล้อมรั้วไก่กัน
เข้ามาอยู่ในบ้านไก่อะเหรอเราถึงล้อมรั้ว
ไม่ใช่
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ของเรานะคะที่มุงด้วย
แล้วบอกไก่ออกไปไง
มุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ ทุกคน
นั่นก็คือหลังคา เออ
หลังคา เออ หลังคาแฝกเลย
หลังคาแฝก
เอาขออุปกรณ์หน่อย ค้อนมา
นี่คอดทุบ
ค้อนมา ค้อนมา
ไอ้คอดคอด ห่วย ถอยถอย
มาค้อนมาให้แม่
เดี๋ยวโดนทุบเอา
อ่า ค้อนมา ตะปูตะปู
เดโป
ตะปู ตะปูขนาดนี้จะทำยังไงได้ เอาคืนไป เอ๊ะเอ็งชอบเล่นมุกกันเนี่ย ดูทุกคน ไม้ท่อนแย่นี้ใช้ตะปูเท่านี้ บ้าไปแล้ว โอเค อ่ะ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ เอาใส่เสื้อก่อนนะทุกคน อ่ะฝากนะ
ไปอยู่เลยที่ขนาดนี้
เอ้ย โอ้ย มันจะมาลำบาก <laughs> ให้มันเห็นไม้กับเห็นอันนี้เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ต่อเข้าไปก่อน อ้าวร้องเพลงพร้อมกันหนึ่งสองสามต่อโตโตโตเสียบโตโต
ต่อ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  ต่อ ต่อสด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 
ทำไมไม่ปรึกษากันก่อนวะเนี่ย
ตอกสดสด เสียบสดสด ตอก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 สดสด
ตึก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  แป๊บนึงนะ
ให้หนูทำให้ไหมแม่ ปึ้ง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 เอาปึ้งเอาปึ้ง
เห็นไหมนี่
เห็น
มองเห็นอยู่นะโอเค
ถ้าขอพรได้สักหนึ่งข้อจะขอให้ตัวเองมีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์สุขกายสุขใจ ก็พอแล้ว
ทำไมไม่ค่อยเข้าวะ เย้ เสร็จแล้วทุกคน
เราเสร็จแล้วที่หนึ่ง
เสร็จแล้วอันนึง เสร็จแล้วทุกคน ว่ามันต้องภาพประมาณไหนอะ
อืม อืม
ร้อนใช่ไหม กูใส่เสื้อปุ๋ยมาซะ
ใส่ไงวะ นี่นั่งอ่ะ ไม่เห็นมืออ่ะ
เดี๋ยวก็ขยับมาใกล้ๆได้ แล้วก็คว่ำหน้าจอลงไม่งั้น
ไอ้ยายะ
จ๋า เดี๋ยวนี่ชายต้องคอยเอาตะปูให้แม่
อายายะ
จับไว้ จับไว้เออ ไอเน็ต ขยับให้เห็น
เห็นแล้ว เห็นฉันใช่ไหมฉันอยากถ่าย
แป๊บนึงให้งั้นเน็ตเข้าไปข้างในจับอันนี้ให้น้องมาถ่ายให้
เอามานี้ เอา
นี่นะคะทุกคนตอกตะปูไปสักระยะหนึ่งนะ
จอสดสด
เสียบต้นๆอ่ะตอกต้นๆอ่ะ นี่พอตะปูเข้าไปประมาณสักให้เหลือประมาณข้อนิ้วเราแบบนี้นะทุกคนแบบนี้นะ แบบนี้นะแล้วเราก็ค่อยงอตะปูทุกคน งองอ เพื่อไม่ให้ตะปูมันทิ่มนะครับทุกคน อ่างอเป็นการล็อกไว้แล้วทุกคน ปล่อยปล่อย
เย้เสร็จแล้วที่สอง
เสร็จแล้วค่ะตะปูอันที่สองของเรานะคะทุกคน ไป
ที่สาม
ได้เรื่องบนเนาะแม่ไม่ได้ถ่ายนี่ อ่ะถือไว้ เออแป๊บนึง
ต้องไปอยู่ทางนู้น
ถือ ฝากไว้ก่อน เอามือประคองไว้นะ เราก็ต้องดูข้างล่างด้วยนะทุกคน เอ้ยเอ้ย ไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าพ่อเขาทำแบบ เหลือระยะไหมไปไปดูข้างนู้นก่อน
อ่าง
นี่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 ดูเขาเหลือ โอเคเขาไม่เหลือพื้นล่างไว้ไปดูละ
อึ่งอ่าง
นึกใหม่เหรอ
อืมอึ่งอ่างตัวเล็ก
อึ่งอ่างนะไม่ใช่อย่างอื่นนะ
อืมกบอึ่งอ่างอก
มาขอค้อนหน่อย
อ่อน
เออขอค้อนหน่อย อืมใช่แล้วใช่แล้วประมาณนี้แหละ ไหนว่าตัวนั้นอยู่ไหนตัวนั้นอยู่นั่นตัวนี้อยู่
นี่
ดึงไว้ จับไว้
ขั้นตอนการทำนะคะ เสียวมือมากเลย
อ่าเนตเอามือออก นี่นะทุกคน อ่า ต่อไปนะให้มันเหลือระยะประมาณ อ่า หนึ่งข้อนิ้วของเรานะทุกคน เหลือหนึ่งข้อนิ้วของเราเราก็พับตะปูพับนะทุกคนพับ พับตะปูนะทุกคน
เพื่อให้มันล็อก
อ่าใช่แล้ว อ่าโอเค
อืมแล้วก็เย่
เราพับตะปูแล้วทุกคน เราต้องแก้งานแล้วทุกคน
ร้อยพ่อมาทำไหม
เราเจองานแก้แล้วทุกคนที่เราจะต้องแก้งานนะทุกคนนะ นี่ถือค้อน อย่าไปเกาะเล่นตะข่ายได้นะทุกคน อ่า ทำให้ขยับตะข่ายได้นะทุกคน อันนี้เป็นเป็นพลาสติกตะข่ายนะทุกคน อย่างดีนะตัวนี้ ตัวนี้อย่างดีเลย
ใช่ค่ะดีมากเลย
เอาเก็บใส่กระเป๋าไว้
มะมันอืม
เอาไปวางไว้บนตรงบันไดก็ได้ อ่านิชาต่อไปถ่ายให้เห็นคน
เริ่มต้นวิดีโอใหม่
เออนั่นแหละเริ่มต้นวิดีโอใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาให้ทำเสร็จก่อน ตอนนี้ฮันยังไม่เสร็จเลย
ระหว่างนี้นะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็ โอเค
ตึกตึก
ยังไม่เสร็จเลย อยากให้เสร็จไปนะคุณ
แป๊บนึง ก็จะช่วยกันกำจัดหญ้านะคะ ออกจากบริเวณเล้าไก่ของเรานะคะทุกคน เนี่ยค่ะช่วยกันเก็บขยะนะคะทุกคน น้องนิชาก็ช่วยเก็บขยะนะคะ แล้วก็น้องเนทก็ทำการถากหญ้าใหญ่เลยนะคะ ทุกคน ถากเอาเท้าเจ้าของตะนอกกูว่านี่ โอ้ยเนาะ นี่นะคะทุกคน ช่วยกันทำอ่ะเดี๋ยวแม่ไปล้อมรั้วต่อนะทุกคน
เราก็มีเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะทุกคน คือวัดขนาดก่อนนะคะ แล้วก็มาตัดเอาขนาดเฉพาะที่เราจะใช้นะคะทุกคน ไม่ได้ยกไปเป็นม้วนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกคือไม่รู้ไงทุกคน แล้วก็ไปม้วน แล้วม้วนน้ำหนักมันเยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เลยใช้วิธีวัดขนาดแล้วก็มาตัด แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปล้อมนะคะทุกคน
โอ้ย ไม่หลาย อุ้ยอย่า อุ้ย เอาค้อนกับตะปู แม่ไก่ไปทำอะไรเข้ามา ไปแขวะเขาอะดิ เห็นเข้ามาใหม่ เห็นเข้ามาใหม่แล้วก็มีลูกไงเหมือนตัวเองไง มันยิจา รู้ไหม แป๊บนึงนะจับไปก่อน มันอิจา รู้ไหม อิจาทุกที ได้ตะปูเล็กก็ได้ อิจฉาที่ที่รักเขา ไม่รักใคร แอบมารอ ซ่อนเร้น อยากเป็นบังได้ลูก เป็นคนที่พี่ชายรักคนที่
อยากเป็นคนที่
เอาตะปูมาอันนึง เวลาคนร้องเพลงไปร้องสวนเขา เวลาคนเขาร้องเพลงไปร้องสวนเขา ยกเว้นแต่เป็นเพลงเดียวกันเราร้องด้วยกันได้ ไม่ใช่เขาร้องเพลงเราจะร้องเพลง ไม่ควรทำ เดี๋ยวไปทำที่อื่น ยาก พรุ่งนี้ไม่ต้องก็ได้แต่ก็ต้องอยู่แต่ก็ไม่ต้องเว้ย อะไรวะ ถือไว้ก่อนเน็ต แป๊บหนึ่ง
เกลียดทำจริงๆ เกลียดทำจริงๆแต่เราจะมาได้กลับไปยังไง เราก็
ตะปูเดินตาม
รอแป๊บนึงจ้า จะปูเดินตามหนู
หยิบมา
มือหนูส้มเลย
เป็นธรรมดาของคนทำงานที่ได้จับไว้ก่อนอดทนไว้ก่อน อดทนไว้ก่อน
เพลงที่แม่ร้องมันเพลงแบบนี้ใช่ไหมอดทนไว้ก่อน ตลอดเวลา
ไม่คุ้นนะ แต่คนละค่าย
มาก
ตะปู
ฉันที่จะ
จบแล้ว เย่ดีใจจังเลย มานี้ตะปูหนึ่ง
แล้วก็พูดจ้า
เอ๊ะปล่อยมือก่อนนะสิ มันคาอะไรวะ
มันคาลวดอันนี้ป้าของฉัน
ใช่แหละมันค่ะ
ฉันค่ะ
จับไหม จับประคองไว้เฉย ดูตำแหน่งมัน นี่ปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยมันปล่อย นี่
นี่คือบันไดหรือว่าอะไร
ดู
บันได มันไดปีนนู่น
แม่เราอยู่อยู่ตรงนี้แล้วแล้วเพื่อนมันก็พามาตรงนี้เลย
ปีนปีนปีน
เพื่อนมันพามา
ก็ทำบันได บันไดหนึ่ง ได้แค่สามวัน สามวันสามวันสามวัน
โอเคนี่เดี๋ยวตัดออก
นี่ไงแม่ไก่จะกลับบ้านแล้ว
เย้ได้แล้ว
มีบ้านแม่ไก่ไข่
แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มาพบกับอาจารย์หยอด
อาจารย์ โอมเพียง อาจารย์คม
อาจารย์คง
โอมเพียง
มันเปื้อนพัสดุแม่หมดเลย
อาจารย์คม
ไม่เป็นไร
ห่วย
นี่เราก็ ทำไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะทุกคน ทำไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะล้อมรั้วตะข่ายแล้วนะ แล้วเราจะขังไก่ตัวสีชมพูนะทุกคน
นะ
มีไก่ตัวสีชมพูอยู่นะทุกคน <laughs> กระตากสิกระตากสิ
ไปเลย
ปะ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 กระดาษปะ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 กระดาษปะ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 
<laughs> โอเคสวยๆอ่า
ที่นี่ ที่ไหนตรง
<laughs> ยังอันนี้เลยทุกคนแต่ว่าอากาศก็ถือว่า โอ้ยอากาศดีมากเลยทุกคนดีมากเลย โอเคทำงานต่อ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เอ่อการล้อมตาข่ายนะคะแบบที่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็มุงแฝกอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นล้อมด้วยตาข่ายนะคะ นี่ทุกคน ล้อมตั้งแต่ หัวจดลงมาใต้นี้นะคะ จะล้อมไปประมาณนี้นะทุกคนยังไม่ได้ทำประตูนะทุกคน อดใจรออีกสักนิดนึงนะทุกคนนะสำหรับ เราไก่เรานี้ของเรานะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะทุกคน อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มีเก็บงานนิดหน่อยอันนี้เรายังไม่ได้เก็บงานนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้